หลงเงินทองจนเกือบเสียศูนย์ ล่าสุด โชคชัย เจริญสุข จากเด็กเดินสายไฟสู่ดารารุ่นใหญ่วัย 48 ปี หากพูดถึงนักแสดงที่ยังอยู่ในความทรงจำของแฟนละคร แน่นอนว่าจะต้องมีชื่อของโชคชัย เจริญสุขอยู่ในใจเสมอ เพราะนอกจากเจ้าตัวจะคอยเติมรสชาติให้กับละครแต่ละเรื่องแล้ว ยังเป็นนักร้องมากฝีมือ ที่มีผลงานเพลงคุ้นหูอีกด้วย ล่าสุด โชคชัย เจริญสุข ได้เดินทางมาร่วมพูดคุยในช่วงปล.ด้วยรักและคิดถึง โดยเล่าว่าก่อนเข้าวงการบันเทิงต้องทำมาหาเลี้ยงตัวเอง ตอนนั้นเรียนจบช่างกล ก็เลยไปทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าตามโรงแรม หลังจากนั้นก็ได้สมัครงานที่กันตนา ทำแผนกไฟฟ้า พอทำไปสักพักก็มีโอกาสได้มาเป็นผู้ช่วยช่างภาพ ถ่ายรายการตามสตูดิโอเหมือนปกติทั่วไป วันหนึ่งที่บริษัทมีงานถ่ายโฆษณา ตนได้มีโอกาสไปเจอกับโมเดลลิ่งโดยบังเอิญ ที่มาสอบถามช่องทางการติดต่อ ตนก็ได้ให้ไป คลุกคลีอยู่กับการถ่ายโฆษณาประมาณ 2-3 ปี ก็ได้มีโอกาสชิมงานละครเรื่องแรก อรุณสวัสดิ์ ถือเป็นละครที่แจ้งเกิดนักแสดงทุกคนในเรื่องเลยก็ว่าได้ จากนั้นประมาณปีพุทธศักราช 2537 ก็ได้มีโอกาสเข้าสู่วงการเพลง ด้วยการเป็นนักร้องให้กับต้นสังกัดชื่อดัง ฟังจากเส้นทางชีวิตแล้ว ดูเหมือนจะราบรื่นมาโดยตลอด แต่โชคได้เปิดเผยกับทางรายการต่อว่า ครั้งหนึ่งเคยเกือบพลาดท่าเป็นหนี้เพราะบัตรเครดิตมาแล้ว เวลามีใบแจ้งหนี้มาที่บ้านจะตกใจตลอด หลังจากนั้นก็เริ่มตั้งสติและหักใบเครดิตทิ้ง ไม่กลับไปใช้อีกเลย จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้คิดที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจเป็นของตัวเอง จากนั้นพิธีกรก็ได้ถามคำถามที่ทำให้ใครหลายๆคนถึงกับอมยิ้มแก้มแดง เพราะเป็นเรื่องของหัวใจ โดยเจ้าตัวได้เล่าว่า ตอนนี้มีความสุขดี ตนมีลูกแล้ว แต่ทางครอบครัวไม่ค่อยอยากเปิดตัวสักเท่าไหร่ และตนก็รักครอบครัวมาก และพอใจในความเป็นโชคชัยเจริญสุขมากๆแล้วในชีวิตนี้ แม้จะไม่มีชื่อเสียงมากมาย แต่ชีวิตมีความสุขมากๆ ต้องขอแสดงความยินดีกับโชคชัยด้วยจริงๆค่ะ ที่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ใจหวังมาโดยตลอด แถมยังดูดีไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ